เป็นไง
อ๋อล็อกรอบซะด้วย
รอบตัดรอบตัดนะด้วยนะครับผมนะขายที่ ครับผม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
5คนแรกที่กดเลข5เข้ามา5งวดแรกผ่อน 5,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวครับผมมาครับพี่ขอหัวใจรัวๆให้กับคันนี้หน่อยครับถือว่าผมแต่งให้นะครับให้ดูก่อนครับ รอบคันก่อน รู้ราคาแล้วตาแตกกันทั่วประเทศแน่ผมบอกเลยให้ดูไฟครับเป็นไง ชุดแต่งนะครับไฟตาไม่โอ้โหดูดิอันนี้เป็นตัวท็อปนะดูครับแต่งไฟให้สเกิร์ตรอบคันให้แม็กระดับโลกนะครับคอสมิกนี่ยังไงโคตรสวยฮะให้ดูรอบคันก่อนให้ดูรอบคันก่อนครับดูของแต่งผมก่อน
สวยมากอ่ะ
นะครับยังไงพี่ขอใจรัวๆหน่อยครับ ท่อคู่ต่อตรงนะครับออกคู่เลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะประมาณนี้นะสวยไหมให้ดูภายในครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้ ท็อปกว่านี้น่าจะเป็นพวก RS ประมาณนี้ เป็นไง
อ๋อล็อกรอบซะด้วย
รอบตัดรอบตัดนะด้วยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับสวยๆครับขายที่ 500,000 ครับผม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
5คนแรกที่กดเลข5เข้ามา5งวดแรกผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อนประมาณ 9,000 10,000ครับจัดไปเครดิตดีฟรีดาวน์ครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวครับผมเอาไปครับ